ขอเซ็ตหย่อ
นั่นสินะครับ ติดต่ออาจารย์โกโจก่อนดีกว่า
ช่วยรอเดี๋ยวก่อนนะ เธอน่ะฟังรู้เรื่องได้เหรอว่าเขากำลังพูดอะไรอยู่
มันใช่เรื่องสำคัญตอนนี้เหรอครับเนี่ย
สูตรต่อสูตรพอ
พวกเราเป็นฝ่ายถึงขีดจำกัดก่อนอย่างนั้นเหรอ
เขาจ้องจะเล่นคุณ
รุ่นพี่อินุมากิ ถ้ายังใช้ต่อ
ซีหม่อสองห่อใส่ไข่อะไรครับผม ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรผ่อซีหม่อสองห่อใส่ไข่
เนี่ยถ้าคุณติดคุกอ่ะแล้วภาษาคุกคุณไม่รู้อ่ะ แล้วถ้ามีคนมาบอกคุณว่า
ชานมไข่มุกอร่อยมากเลยเหรอ เออ เนกามารุล่ะ ค่ะ มิวะคนไร้ประโยชน์ค่ะ
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอซีหมอสองห่อใส่ไข่เนี่ย คุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
กลับกันเถอะ
เมาแล้วขับถูกจับถูกปรับถูกเย็ดตูด